5 อันดับสัตว์ที่มีความจำเหนือมนุษย์อย่างน่าทึ่ง ความจำไม่ได้เป็นของมนุษย์เพียงผู้เดียว เพราะในธรรมชาติมีสัตว์บางชนิดที่จำได้เหนือกว่าเราอย่างไม่น่าเชื่อ อันดับ 5 ปลาหมึกยักษ์ มันจำเขาวงกต กลไก และมนุษย์เป็นรายบุคคลได้ สมองไม่ได้อยู่แค่หัว แต่กระจายไปทั่วหนวด ความจำของมันคือการเรียนรู้จากการลงมือทำจริง อันดับ 4 อีกา สัตว์ที่จำใบหน้ามนุษย์ได้หลายปี และยังเตือนเพื่อนทั้งฝูงว่า ใครคือศัตรู มนุษย์อาจลืมหน้า แต่อีกาไม่ลืม อันดับ 3 ชิมแปนซี ในการทดสอบตัวเลข มันจำตำแหน่งได้เร็วและแม่นยำกว่ามนุษย์ นี่คือความจำระยะสั้นระดับสูงที่มนุษย์สู้ได้ยาก อันดับ 2 โลมา มันจำเสียงเรียกเฉพาะตัวของเพื่อนโลมาได้ แม้แยกจากกันนานกว่า 20 ปี ความจำของโลมาคือการจำตัวตน ไม่ใช่แค่เสียง และอันดับ 1 ช้าง มันจำเส้นทาง แหล่งน้ำ เหตุการณ์ และมนุษย์ได้ตลอดชีวิต ความจำผูกกับอารมณ์ และการเอาชีวิตรอด คำว่าความจำเหมือนช้าง คือเรื่องจริง สัตว์เหล่านี้พิสูจน์ว่า ความจำไม่ได้วัดที่สมองใหญ่แค่ไหน แต่วัดที่ธรรมชาติออกแบบมันมาอย่างไร